นี่ครับผม อุ้ย 1,500 กิโลครับผม สวัสดีครับนี่เป็นไงครับผม ตอนนี้เรามาแบบไม่ใช่เบคอนแล้วนะ นี่ผมรีวิวเบ็ดนี้ครับผม สามารถตกปลาได้ถึง 100,000 โลเลยนะทุกคน นี่แล้วก็จะพาไปรับเบ็ดฟรีอันนี้ด้วยเห็นไหมเป็นเบ็ดแมกมาครับผม ตกได้เฉพาะ ปลาที่อยู่ในลาวา โดยเฉพาะเลย คันนี้อันเดียวเท่านั้น เดี๋ยวจะพาไปรับฟรีนะครับผม เดี๋ยวผมขี่เรือไปเกาะเอาไอ้นี่ก่อนโรสลิด เดี๋ยวผมพาไป ใช่ ชื่อโรสลิดครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปรับเบ็ดแมกมาฟรี โอเค ไว้เจอกัน
A few moments later.
เทียบท่าเลยครับ ฟึบ เบ็ดที่ผมถืออยู่นี่ครับผมราคา 7,000 ครับผม ซื้อจากพ่อค้าด้านบนเลย นี่ เป็นวิธีหาเงินแบบเบื้องต้นเลยสำหรับผมนะ นี่เลยครับผม คันนี้เลย 7,000 นะผม เบ็ดตกปลาแมกมาเราได้มาจากการทำ quest กับ ออกมั้งครับผม ถ้าจำไม่ผิดอยู่หลังถ้ำครับผม ไปครับผมเดี๋ยวผมพาไป เราต้องเอาปลาปักเป้านะครับผมไปแลก กับเบ็ดตกปลา นี่ครับผมพาไปรับเบ็ดฟรีก่อน หลังจากที่ผมได้เล่นแบบนี้ไปปุ๊บนะผมติดงอมแงมเลยครับทุกคน <laughs> โอ้ my god ไม่คิดว่ามันจะเล่นเพลินขนาดนี้ ตอนนี้ผมก็พัฒนาไปทีละส่วนทีละนิดทีละหน่อยครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เจ็ตสกีละ ต่อไปก็เดี๋ยวทำเบ็ดเทพกันดีกว่า นี่ครับผม เราเดินเข้ามานะครับ อย่าเพิ่งไปโดดฝั่งนู้นนะครับผม นี่เราก็เดินเข้าในซอกนี้เลย เดินจนสุดซอยเลยครับพี่ชาย นี่เราก็ถือปลาครับผม แล้วก็ส่ง quest ได้เลยนะครับ แล้วก็จะได้เบ็ดคันนี้มา นี่ โหย เบ็ดแบบออร่ามากครับผม มีไฟเห็นไหม เราก็สามารถไปตกปลาในไอ้นี่ได้ครับผม ในลาวา ปึ๊บ ฟรีด้วย เรียบร้อยครับผม ได้อะไรมาไม่รู้ Inferno Wood ไม้ลาวาครับผม นี่เห็นไหม เราก็สามารถจะตกปลาลาวาในนี้ได้เลย แต่ระวังตกนะ <laughs> ไปตกปลาแต่ระวังตกเองนี่ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม หลังจากเรารับเบ็ดนี้ได้มาแล้วนะครับผม เราก็จะเอาเบ็ดนี้นะ ไปตกปลา ในอ่าวนี้ต่อเลยครับผม เห็นไหมฉลามพยาบาล เราก็ไปตกต่อได้เลยครับผม ตกไปเลย เบ็ดก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่าสำหรับต้นเกมแล้ว ถ้าไม่มีก็คือใช้อันนี้ดีกว่า ได้ฟรีด้วยครับผม แต่เราอาจจะต้องไปตกปลาฝั่งนู้นก่อนนะ โอ้โอ้โอ้ย ปลาเทวดาครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยเราก็ตกขายปลาเรื่อยๆจนครบ 7,000 ครับผม หลังจากเราได้ครบ 7,000 ใช่ไหม แล้วก็ไปซื้อเบ็ดนั้นครับผม นี่เบ็ดนี้ เบ็ดนี้เลย เสร็จแล้วผมก็จะพาไปตกปลาที่เกาะโบราณต่อครับผม โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันที่เกาะโบราณนะทุกคน ไว้เจอกัน
A few moments later.
โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ถึงเกาะโบราณเป็นที่เรียบร้อยครับผม มีเมกกาโลดอน ในนี้เต็มเลยฮะ <coughs> โอเค ปิดเรดาร์แป๊บหนึ่ง ผมจะตกให้ดูสัก10ตัวนะทุกคน ตัวที่1ของเราเริ่มเลย ของเรา ชืบ ตอนนี้เป็นปลาเขียวอยู่ด้วยครับผม นี่ โอ้โห 0.3 อันนี้ดวงแย่ไปหน่อย ตัวที่2ครับผม อ้าว โอเคครับผม อันนี้คือได้เป็นชิ้นส่วน สันหลังของเหมือนเป็นกระดูกปะ กระดูกของเมกาโลดอนนะทุกคน ขายได้ราคาแพงนะทุกคนหลายพันนะ ผมบอกเลย เนี่ยแล้วก็ตกไปเรื่อยๆครับผม ปุ๊ 5 กิโล นี่ครับผม อุ้ย 1,500 กิโลครับผม นี่ครับผม เราได้นี้มา เป็นไง ผมไม่รู้ว่าขายได้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปขายให้ดูนะ เดี๋ยวรอก่อน นี่ได้แจ็คพอตตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ปุ๊บ เรียบร้อยครับผม 3 ตัวที่7 ปุ๊บ เรียบร้อย โอ้โห เกลือ เกลือเยอะมากครับผม ปุ๊บ เรียบร้อย โอ้โห 0.2 ปุ๊บ เรียบร้อย ตัวที่10 ปึ๊บ โอ๊ย ผมดูดิ มี โอ้โห ไม่มีเหยื่อล่อเลย ไป ตัวสุดท้าย มาละ ตัวที่10 ผมว่านะก็น่าจะเกลือนะตอนนี้ <laughs> เกลือฮะ 0.3 โอเดี๋ยวไปดูผลประกอบการจากการขายปลาตัวใหญ่กันนะว่าใน10ตัวนั้นอะถ้าผมได้ปลาตัวใหญ่1ตัวผมจะขายได้เท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวผมกลับ ไปขายปลาก่อนเจอกันครับผม เอาละครับผมก็กลับมาที่เกาะเลยโอ้โหเพื่อน <laughs> เห็นแล้วท้อแท้มา เดี๋ยวเรามาขายปลาที่เราได้มากันดีกว่าครับผมใน10ตัวนั้นเราขายสักตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหญ่ๆเป้งๆเราจะได้กี่บาทนะครับผม โอเคเปิดมา เหมือนจะเป็นตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยตกได้นะ น้ำหนักปุ๊บ นี่ตัวนี้เลยครับผม ขายไปเลย นี่ครับผม 7,292 บาท เห็นไหมแค่ตัวเดียวครับผม เราได้ทุนคืนจากการซื้อเบ็ดแล้ว <laughs> ถือว่าคุ้มค่านะครับผมนี่ยังไม่รวมตัวอื่นที่เราได้มาหรือว่ากล่องกึ่งอะไรที่เราได้มานะอันนั้นถือว่าเป็นของแถมครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะลองขายกระดูกสันหลังดูนะเมื่อกี้ผมได้กระดูกสีเขียวมาเดี๋ยว เอา เดี๋ยว หายไปไหนแล้ววะ นี่เอ้ย อันนี้ลังครับผม อ่ะเอาเป็นว่าอันนี้ละกันครับผมถ้าสมมุติเราไปเกาะนู้นแล้วเราได้อันนี้มาเราจะขายได้กี่บาทมาดูกัน ปึ๊บ ต่อ1ชิ้นนะครับผม 5,000 ครับผม ต่อชิ้นขายได้ 5,000 แล้วคิดดู ผมได้มา3-4 อันน่ะ เนี่ยเราก็ขายไปเลยครับผม ปึ๊บ ดูครับผม ดู ผมจะมี 50,000 แล้วผมจะไปซื้อเจ็ตสกีได้นะครับผมตอนนี้ <laughs> ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมมีกิจกรรมดีๆอะไรก็เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากแอดเพื่อนก็แอดได้นะเดี๋ยวผมจะสุ่มรับเพื่อนนะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันครับผม